สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากเยอรมนีค่ะ วันนี้พี่ติ๋วก็จะมาพามาเที่ยวนะคะ สุขสันต์วันหยุดนะคะ เพื่อนๆจะพามาเที่ยวเมืองErbachนะคะ พอดีเขามีงานเทศกาลเครื่องดื่มนะคะ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเก่าแก่เป็นพันกว่าปีนะคะ ก็พี่ติ๋วก็ถ่ายทำมาหลายรอบแล้วทั้งบ้านเก่าๆนะคะ ที่อายุ 500 กว่าปีนะคะ แล้วก็ปราสาทนะคะ ก็วันนี้เขามีงานนะคะ พี่ติ๋วก็เลยมาอัปเดตซะหน่อยนะคะ ค่ะ งานเทศกาลก็ถือว่าเป็นงานครั้งแรกในรอบปีนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้จัดงานเพราะว่ามีล็อกดาวน์นะคะ ก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ที่เห็นก็คือราชเฮาส์เก่าแล้วก็สำนักงานท่องเที่ยวนะคะ จากเมื่อก่อนก็เป็นสถานที่ราชการ เดี๋ยวนี้ก็เป็นสำนักงานท่องเที่ยวนะคะ ก็อยู่ในโซนนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือจุดศูนย์กลางของเมืองErbachนั่นเองนะคะ เวลาเขาจัดงานเขาก็จะจัดที่ลานหน้าปราสาทเลยนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่ก็คือแม่น้ำมุมหลิงนะคะ ที่จะไหลไปบรรจบแม่น้ำไมน์ที่ Frankfurt นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสายน้ำเล็กๆนะคะ พวกเราก็เลยรู้สึกปลอดภัยค่ะ ค่ะเดินเข้ามาแถวนี้ก็เสียงดังนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเปิดเสียงเพลงด้วย แต่พอดีพี่ติ๋วอัดมา มันมีเสียงเพลง พี่ติ๋วก็เลย ปิดเสียงเพลงนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงเพลงดังมากค่ะ ที่เห็นอยู่ก็คือซุ้มเล่นเกมเด็กนั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาที่พี่ติ๋วมานี่ก็คือ 2 ทุ่มกว่าๆเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นกลางวันนะคะ แต่งานนี้เขารู้สึกจะ ถึงประมาณ ดึกเหมือนกันนะคะ ตามที่พี่ติ๋ว ดูก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละค่ะ ที่เยอรมนีนี่นะคะส่วนมากก็ได้รับ ฉีดวัคซีนนะคะ บางคนก็2เข็มแล้วนะคะก็เลยไม่มีใคร ใส่แมสกันนะคะก็ คือความปลอดภัยก็ มีมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าพี่ติ๋วไม่ดื่ม แอลกอฮอล์หรือว่าเป็น พวกเบียร์อะไรเงี้ยพี่ติ๋วไม่ดื่มนะคะก็เลยไม่ได้นั่งนะคะเราก็ได้แต่ถ่ายคลิปนะคะ เดินถ่ายคลิปคุณวิวเองก็ไม่ดื่มนะคะ ที่จริงคนอยู่ในงานเยอะนะคะแต่ว่าพี่ติ๋วพยายามหลีกเลี่ยงนะคะถ่าย ภาพ คลิปที่มีบุคคลนะคะส่วนมากก็จะถ่ายด้านหลังนะคะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่เต็มที่กับการถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะพยายามจะถ่ายมุมสูง ไว้ก่อน ค่ะเมือง Erbach นี่นะคะก็จะอยู่ทางใต้นะคะของ Frankfurt อยู่ ประมาณ 80 กิโลเมตรนะคะก็ไม่ไกลนะคะคือสามารถมาทั้งรถไฟได้นะคะในราคาที่แค่ 35 ยูโรนะคะ ถ้านั่งรถไฟก็อยู่ที่ราวๆ 55 กิโลเมตรนะคะไม่ไกลค่ะ ส่วนที่เป็นตรงข้ามปราสาทนี่ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะแล้วก็โรงแรมทั้งหมดเลยนะคะโซนนั้นนะคะ สายน้ำมึมหลิงนะคะเป็นสายน้ำที่ยาวล้อมรอบเมือง Erbach เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของปราสาทนะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะจริงๆพี่ติ๋วก็ถ่ายทำมาหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดของพี่ติ๋วนะคะแต่ว่าวันนี้พี่ติ๋วก็แค่มาถ่ายคลิปนะคะก็ไม่ได้มานั่งนะคะเพราะว่ามันเป็นเวลาช่วง2 ทุ่มแล้วนะคะก็เดี๋ยวพี่ติ๋วก็จะกลับนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะก็ส่วนมากพี่ติ๋วมาที่นี่นะคะพี่ติ๋วก็ชอบมานั่งชมบรรยากาศชมคนเดินน่ะ <laughs> พี่ติ๋วก็สามารถมองเห็นปราสาทด้วยนะคะสวยวิวนี้สวยมากนะคะ ค่ะเนื่องจากว่าที่นี่เขามีงานนะคะก็ตามเส้นทางถนนแล้วก็รอบตัวเมืองส่วนมากก็จะประดับประดาด้วยดอกไม้นะคะสวยงามมากค่ะแล้วก็ที่สวนสาธารณะนี่ก็ตกแต่ง ต้นไม้หลากสีนะคะอย่างสวยเลยนะคะ พี่ก็ติ๋วก็ชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะนั่งชมนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์นะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ